นี่คุณขาปั๊วะจ้า คือแบบ มันปั๊วะมาก มันดีมากแม่ ใครที่มีปัญหาแบบว่า รักแร้ดำ รักแร้มีกลิ่น อย่างจ๊ะเนี่ยจ๊ะเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงมาก แต่ตั้งแต่จ๊ะรู้จักปั๊วะนะ โอ้โหแม่ คือแบบเฉิดฉาย มั่นใจมาก เพราะว่าเขาระงับกลิ่นจ๊ะได้แบบเป็นวันๆอะ เออ ใช้ไปปุ๊บ จะไม่มีกลิ่นตัว อันนี้ดีจริงๆ ใครที่มีหนังไก่นะคะ ใครที่มีหนังไก่นะคะ เขาก็ช่วยได้คุณขา แล้วที่สำคัญเลยนะ ข้อศอกดำ เข่าดำ ตูดดำ ขาหนีบผู้หญิงดำ เขาช่วยได้ เห็นผลแน่นอน ปั๊วะจริงๆ ตัวนี้ มันเลิศมากๆ จ๊ะ confirm เพราะว่าจ๊ะใช้จริงๆ ใช้ทุกวัน อันนี้ใกล้หมดแล้วแม่ จริงๆ ใกล้หมดแล้ว เลิศค่ะ ปั๊วะ ตำเลยจ้ะแม่ ตำเลยจ้ะ